สวัสดีครับ มาพบกับวิเคราะห์บอล by สามสเต็ปเทพกับฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ สิบ พฤษภาคมนะครับ เราคัดมาให้กันได้เน้นกับฟุตบอลลีกใหญ่อย่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่ระหว่างบอร์นมัธกับแอสตันวิลล่าวูลแฮมตันกับไบรตันเซาท์แฮมตันกับแมนซิตี้เอฟสวิชทาวน์กับเบรนท์ฟอร์ด และฟูแล่มกับเอเวอร์ตัน ต่อด้วยศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีคู่ระหว่างลาซิโอกับยูเวนตุส ลาลิกาสเปนคู่ระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับเรอัลโซเซดัดและปิดท้ายที่ลีกเอิงฝรั่งเศส คู่ระหว่างโมนาโกกับโอลิมปิกลียงและนี่คือทีเด็ดฟุตบอลแปดคู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล หรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม ในกลุ่ม แอท สามสาม อัพ กันได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเพื่อนๆ พี่ๆ ที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ ห้าพัน ชีวิตครับ และที่สำคัญมีแนวทางบอลสดในแต่ละวัน ตัวเน้นตัววี ชุดโครงการ by สามสเต็ปเทพให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับ แล้วยังไงขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆ รออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิ กระเป๋าเป้ผ้าปูที่นอนลาบูบู และเสื้อฟุตบอลสวยๆ มาแจกให้ใส่ไปเชียร์ทีมที่คุณรักทีมที่คุณชอบกันอย่างจุใจครับ เพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม อัพ เข้าไปที่แอปสีเขียวครับ แล้วไปที่เพิ่มเพื่อน ใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย สามสาม อัพ นะครับ หรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม สามสเต็ปเทพกันได้เลยครับ เริ่มต้นที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา ห้าทุ่มครึ่งครับ เกมระหว่างบอร์นมัธกับแอสตันวิลล่าโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอบอร์นมัธผลงานการพบกันของทั้ง สอง ทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับ เป็นแอสตันวิลล่าที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้ง บอร์นมัธเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้งและอีก สอง ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม ห้านัดหลังสุดของบอร์นมัธชนะ สอง เสมอ สาม โดยชนะอาร์เซนอล สองหนึ่ง เสมอแมนยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง เสมอคริสตัลพาเลซ ศูนย์ศูนย์ ชนะฟูแล่ม หนึ่งศูนย์ และเสมอเวสต์แฮม สองสอง บอร์นมัธบุกชนะอาร์เซนอล สองหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ แปด ลุ้นพื้นที่คอนเฟอเรนซ์ลีกในช่วง สาม เกมสุดท้ายแต่มีคิวหนัก โดยหลังเกมนี้มีโปรแกรมดวลกับแมนซิตี้ด้วย สภาพทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติม โดยจะขาดเพียงไรอันคริสตี้กองกลางที่เจ็บโคนขาหนีบ เอเนส อูนากองหน้าเจ็บหัวเข่า ลูอิสลิเตียร่ามิดฟิลด์ตัวรุกเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง พักรักษาตัวทั้งหมด อันโดนีอิลาโอลากุนซือใหญ่ ยึดแผน สี่สองสามหนึ่ง เอวานิสันแข้งบราซิเลียน ฮีโร่ในเกมที่แล้วปักหลักหน้าเป้าโดยมีจัสตินไคเวิร์ด อองตวนเซเมโย และดังโกวัสตาร่า ปั้นเกมสนับสนุนแนวรับมี มิลอส เคอร์เคส แบ็กซ้าย และดีนเฮาเซน เซนเตอร์ดาวรุ่ง ซึ่งเป็นสองแข้งเนื้อหอมของทีมประจำการ ฟอร์มห้าได้นำสู่ของแอสตันวิลล่า ชนะ สาม แพ้ สอง โดยชนะฟูแล่ม หนึ่งศูนย์ แพ้คริสตัลพาเลซ ศูนย์สาม แพ้แมนซิตี้ หนึ่งสอง ชนะนิวคาสเซิล สี่หนึ่ง และชนะปารีสแซงต์แชร์แมง ส มสอง สิงห์พยองเฉือนชัยฟูแล่ม หนึ่งศูนย์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ยังอยู่อันดับ เจ็ดห่างพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกแต้มเดียว ขณะที่เหลือโปรแกรมสามนัดสุดท้ายโดยหลังเกมนี้มีโปรแกรมกับสเปอร์และแมนยูไนเต็ดสองทีมที่มีลุ้นเข้าชิงศึกยูโรปาลีกรออยู่ สภาพทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติมนอกจากมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าที่ยืมตัวมาจากแมนยูไนเต็ดมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังคาดว่าจะพักจนจบฤดูกาลกุนซืออูไนเอเมรี่เตรียมจะชุดเก่งหน้าเป้าโอลิวัตกินยึดยึดตำแหน่งตัวรุกเป็นมอร์แกนโรเจอร์มาโกอาเซซิโอและจอห์นแม็กจินขณะที่เลออนไบลี่ดอนนี่มาเล่นและจาคอบเมอร์ฟี่ก็พร้อมสอดแทรกทัศนะสองทีมอันดับติดกันแต่แต้มห่างกันเจ็ดคะแนนบอลมัดโซมอนรัดกลุ่มและเล่นฉาบฉวยได้ดีเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยบอลเท้าต่อเท้าอันตรายขณะที่แอสตันวิลล่าตัวผู้เล่นดูดีกว่าเล็กน้อยเป็นบอลเขี้ยวและรัดกุมอยู่แล้วมีโอกาสบุกแบ่งแต้มแต่เรทแบบนี้แน่ให้เชียร์บอลมัดในฐานะเจ้าบ้านครับฟันธงบอลมัดเฉือน สองหนึ่ง ด้วยในเกมฟาดแข่งระหว่างบอลมัดกับแอสตันวิลล่าเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์ได้จบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท สามสาม อัพ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทคู่ที่สองนะครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาสามทุ่มเกมระหว่างวูลแฮมป์ตันกับไบรตันโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอไบรตันผลงานกับพวกแกของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นไบรตันครับที่เอาชนะไปได้สองครั้งวูลแฮมป์ตันเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของวูลแฮมป์ตันชนะสี่แพ้หนึ่งโดยแพ้แมนซิตี้ ศูนย์หนึ่ง ชนะเลสเตอร์ซิตี้ สามศูนย์ ชนะแมนยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ ชนะสเปอร์ สี่สอง และชนะอิปสวิชทาวน์ สองหนึ่ง หมาป่าพ่ายแมนซิตี้แบบหวุดหวิด ศูนย์หนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหยุดผลงานร้อนแรงชนะรวดหกเกมลีกติดต่อกันแต่อยู่อันดับที่สิบสามของตารางเกมล่าสุดยอร์เกนสแตลาเซนศูนย์หน้าชาวนอร์เวย์เจ็บโคนขาหนีบนัดนี้ต้องเช็คความฟิตเช่นเดียวกันกับแซมจอห์นสโตนส่วนเลออนซิโมเมเอนโซกอซาเลสซาซาคาราซิสและเยซอนมอสเกรายังคงลงเล่นไม่ได้แต่ก็จะได้เปโรริมาหายเจ็บกลับมาเพื่อสำรองได้แล้ววิตอร์เปเรรากุนซือชาวโปรตุเกสยึดมา สามสี่สาม เหมือนเดิมหน้าเป้าจะขยับมาเตอุสคุนยาไปเล่นอีกครั้งโดยมีมาเชลมูเนซี่และชอมนิแซเบลกาดบ้านเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นคู่หูแซมบ้าชัวโกเมสประสานงานกับอันเดรฟอร์มห้านัดหลังสุดของไบรตันชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองโดยเสมอนิวคาสเซิล หนึ่งหนึ่ง ชนะเวสต์แฮม สามสอง แพ้เบรนท์ฟอร์ด สองสี่ เสมอเลสเตอร์ซิตี้ สองสอง และแพ้คริสตัลพาเลซ หนึ่งสอง นกนางนวลเสมอนิวคาสเซิล หนึ่งหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหล่นมาอยู่อันดับที่สิบห่างอันดับแปดซึ่งอาจจะเป็นพื้นที่คอนเฟอเรนซ์ลีกแต้มเดียวขณะที่เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกสามเกมสุดท้ายสภาพทีมจะขาดชัวเปโรศูนย์หน้าที่ติดโทษแบนเป็นนัดสุดท้ายจากสามนัดรวมถึงแฟร์ดี้คาดิโอกูเจมินเนอร์และจอร์จินโยรุตแต่ขณะที่ชอลลี่มาและคาโอรุมิโตมะต้องเช็คความฟิตแต่ทีมก็จะได้อีกอร์ซูริโออดัมเวสเตอร์และยานแฟร์เฮนเค และยานฟาเห็นเคหายเจ็บกลับมาทั้งหมด ฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์กุนซือเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าเดลี่เวลเบกประจำการตัวปั้นเกมรุกเป็นไซมอนอาดิงกาแมทธิวโอไลลี่และยานคูบามินเตส่วนแนวรับยานฟาเฮนเคจับคู่กับลุยส์ดังในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทัศนะช่วงหลังฟอร์มลงตัวมากสำหรับวูล์ฟแฮมป์ตันแม้ขาดหน้าเป้าธรรมชาติแต่แนวทางการเล่นเหมาะสมกับคุณภาพผู้เล่นทำให้เก็บผลงานได้อย่างต่อเนื่องขณะที่ไบรตันสไตล์การเล่นก็ชัดเจนโดยบอลเท้าต่อเท้าอันแม่นยำและการขึ้นเกมอย่างเป็นระบบแต่ระยะหลังเก็บผลการแข่งขันไม่ได้ดูแล้วหมาป่าน่าเชียร์กว่ามีสิทธิ์เบียดชนะฟันธงวูล์ฟแฮมป์ตันเบียด สองหนึ่ง คู่ที่สามครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาสามทุ่มอีกหนึ่งคู่นะครับเกมระหว่างเซาแธมป์ตันกับแมนซิตี้โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แมนซิตี้ต่อสองลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นแมนซิตี้ที่เอาชนะไปได้สี่ครั้งส่วนเซาแธมป์ตันเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งฟอร์มห้านัดหลังสุดของเซาแธมป์ตันเสมอหนึ่งแพ้สี่โดยแพ้เลสเตอร์ซิตี้ ศูนย์สอง แพ้ฟูลแลม หนึ่งสอง เสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง แพ้แอสตันวิลล่า ศูนย์สาม และแพ้สเปอร์ หนึ่งสาม นักบุญแดนใต้การันตีเป็นบ๊วยของลีกแน่นอนแล้วหลังพ่ายกับเลสเตอร์ซิตี้ ศูนย์สอง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้มี สิบเอ็ด คะแนนทาบสถิติเก็บแต้มน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกที่ดาร์บี้เคาน์ตี้เคยทำเอาไว้เมื่อฤดูกาล สองพันเจ็ดถึงสองพันแปด สภาพทีมจะขาดกาวิน บาโซนู อันเบอร์โกนเบรก ชาลีเทเลอร์ที่บาดเจ็บทั้งหมดแต่ก็จะได้พอโอโนชูหอกร่างโยงหายเจ็บข้อเท้ากลับมาเป็นตัวสำรองได้แล้วกุนซือชั่วคราวชาวสกอตแลนด์ไซมอนรัตเลือกจัดทัพในระบบ สาม สี่ สาม แดนหน้าอาจจะให้รอสจวตได้ออกสตาร์ทไปก่อนโดยมีมาเตโอเฟนันเดสและคามาลซูเลมานาปั้นเกมสนับสนุนฟอร์มห้านัดหลังสุดของแมนซิตี้ชนะรวดทั้งห้านัดโดยชนะวูลแฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ ชนะฟอเรสต์ สองศูนย์ ชนะแอสตันวิลล่า สองหนึ่ง ชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ และชนะคริสตัลพาเลซ ห้าสอง เรือใบสีฟ้ากลับมาแล่นเฉียวอีกครั้งหลังชนะห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการเข้าชิง เอฟ เอ คัพในส่วนของลีกก็แซงขึ้นมาอยู่อันดับที่สามและตามหลังอาร์เซนอลเหลือแค่สามแต้มมีลุ้นจบฤดูกาลด้วยการคว้าอันดับที่สองสภาพทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติมโดยยังขาดเนธานอาเก้จอห์นสโตนและออสการ์บ๊อบขณะที่โรดี้ก็เริ่มกลับมาซ้อมแล้วแต่เกมนี้ยังเร็วเกินไปที่จะขึ้นสนามข่าวดีก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์ศูนย์หน้าตัวเก่งหายเจ็บกลับมาเป็นตัวสำรองในเกมที่แล้วน่าจะได้รับโอกาสเคาะสนิมบ้างคาดว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาอาจจะมาในสูตร สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนในเกมล่าสุดแดนหน้าเควินเดอบรอยขยับขึ้นไปเล่นและใช้ความเร็วของโอมามามุสและเยเรมี่โดกูในการโจมตีตรงกลางวางอีกรายผู้เดียวกันเล่นเกมรุกโดยมีมาเตโอโควาซิชและเบนาโตซิวาคุมจังหวะอยู่ด้านหลังทัศนะนักบุญลุ้นไม่ขึ้นจริงๆสภาพโดยรวมรวมถึงแนวทางการเล่นสเปซสปะไปหมดขณะที่เรือใบสีฟ้าเริ่มกลับมาหาฟอร์มเก่งเจออีกครั้งหลังเก็บชัยชนะในเกมสำคัญได้อย่างต่อเนื่องเรียกความมั่นใจภูมิกำลังและคุณภาพเหนือกว่าอยู่แล้วชั่วโมงนี้มีดีพอมากระทุ้งสามเม็ดได้เลยฟันธงต่อแมนซิตี้ย้ำใหญ่ สามศูนย์ คู่ที่สี่ครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาตีสองนะครับเกมระหว่างเอฟซีทาวพบกับเบรนท์ฟอร์ดโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เบรนท์ฟอร์ดต่อหนึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดที่เอาชนะไปได้สามครั้งเอฟซีวิทาวชนะไปได้หนึ่งครั้งลีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอฟซีวิทาวเสมอสองแพ้สามโดยเสมอเอเวอร์ตัน สองสอง แพ้นิวคาสเซิล ศูนย์สาม แพ้อาร์เซนอล ศูนย์สี่ เสมอเชลซี สองสอง และแพ้วูลแฮมป์ตัน หนึ่งสอง ม้าขาวตกชั้นแล้วก็จริงแต่เกมล่าสุดมีลูกฮึดตามตีเสมอเอเวอร์ตัน สองสอง ทั้งที่ตามหลังอยู่สองประตูแต่อยู่อันดับที่สิบแปดเช่นเดิมสภาพทีมมีปัญหาเยอะขาดทั้งลิฟเดวิดแบ็กซ้ายติดโทษแบนนัดสุดท้ายจากสามนัดส่วนแนธานวอตเฮดเวสต์เบิร์นอาริเอเนตมูลิสซิโดซี่เอ็กเบเน่คัลลัมฟิลิปและเจเดนซิโรจีนรวมถึงแซมมี่ซิโมดิกและคอนเนอร์ทาวเซนลงเล่นไปได้ทั้งหมดแต่ทีมก็จะได้อักเซลต้วนเซเบ้หายเจ็บกลับมาเป็นตัวสำรองได้แล้วในเกมล่าสุดขณะที่เบนจามินจอห์นสันปีกขวาก็พ้นโทษแบนกลับมากุนซือเคียแรนแมคเคียนาเตรียมส่งเลี้ยมที่แลบสุดหน้าฟอร์มฮอตลงล่าตาข่ายโดยมีฟูริโอเอ็นซีโซที่ทำประตูได้ในเกมที่แล้วปั้นเกมร่วมกับโอมาฮัชิสันและคอนเนอร์แชปลินฟอร์มห้านัดหลังสุดของเบรนท์ฟอร์ดชนะสามเสมอสองโดยชนะแมนยูไนเต็ด สี่สาม ชนะฟอเรสต์ สองศูนย์ ชนะไบรตัน สี่สอง เสมออาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง และเสมอเชลซี ศูนย์ศูนย์ ทัพตราพึ่งเฉือนชัยเหนือแมนยูไนเต็ดสดระทึก สี่สาม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปชิงชนะสามเกมลีกติดต่อกันขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่เก้าห่างพื้นที่คอนเฟอเรนซ์ลีกแค่แต้มเดียวสภาพทีมจะขาดฟาบิโอคาวาโยจอร์ดาซิวาและวิตาลียาเนลที่บาดเจ็บทั้งหมดส่วนอารอนฮิกกี้ต้องเช็คความฟิตแต่ก็จะได้เตียโก้หายเจ็บกลับมาเป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดกุนซือโทมัสแฟรงค์ยึดในระบบ สี่สองสามหนึ่ง หน้าเป้าเป็นโยอันวิซ่าโดยมีคิวินเชเด้ที่ทำสองประตูในเกมที่ผ่านมาปั้นเกมร่วมกับมิเคลดัมสกาและไบอันเอมโบโมทัศนะเอฟซีทาวสู้ด้วยสปิริตแต่คุณภาพเป็นรองเสียบอลกันง่ายผิดจากเบรนท์ฟอร์ดที่มีแนวทางการเล่นที่ชัดเจนเกมรุกแผ่วๆมีวุฒิการเข้าทำที่หลากหลายและยิ่งมีลุ้นพื้นที่ยุโรปแบบนี้เกมนี้น่าจะจัดเต็มน่าบุกชนะและยิงขาดสองเม็ดได้ไม่ยากฟันธงต่อเบรนท์ฟอร์ดคว้าชัย สองศูนย์ คู่ที่ห้าเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาสามทุ่มครับเกมระหว่างฟูแล่มกับเอเวอร์ตันโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ฟูแล่มต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นฟูแล่มเดียวชนะไปได้สองครั้งส่วนอีกสามครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของฟูแล่มชนะสองแพ้สามโดยแพ้แอสตันวิลล่า ศูนย์หนึ่ง ชนะเซาแธมป์ตัน สองหนึ่ง แพ้เชลซี หนึ่งสอง แพ้บอร์นมัธ ศูนย์หนึ่ง และชนะลิเวอร์พูล สามสอง เจ้าสัวน้อยพ่ายสามจากสี่เกมหลังสุดหล่นมันอยู่อันดับที่สิบเอ็ดห่างพื้นที่คอนเฟอเรนซ์ลีกสองคะแนนสภาพทีมยังขาดลีดเนลสันกองกลางที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและโรดริโกมูนิสกองหน้าบราซิเลียนขณะที่แฮร์ริสันรีดกองกลางเจ็บนอกต้นเช็คความฟิตแต่ก็จะได้แอนโทนีโรเบอร์สันแบ็กซ้ายหายเจ็บกลับมาเป็นตัวจริงในเกมล่าสุดกุนซือมาโคซิลวายึดมา สี่ สาม สาม หน้าเป้าเป็นราอูฮิมิเนสยึดตำแหน่งริมเส้นจะเลือกใช้งานไลอันเซเซยองกับอเล็กอีโวบีทำงานร่วมกันตรงกลางเป็นแฮร์รี่วิลสันคงเครื่องวางซานเดอร์เบอร์เก้กับซาตาลูเคสคุมเกมฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอเวอร์ตันชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองโดยเสมออิปสวิชทาวน์ สองสอง แพ้เชลซี ศูนย์หนึ่ง แพ้แมนซิตี้ ศูนย์สอง ชนะฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ และเสมออาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง ท็อฟฟี่สีน้ำเงินพลาดโอกาสเก็บชัยชนะหลังโดนอิปสวิชทาวน์ตีเสมอ สองสอง ทั้งที่นำก่อน สอง ประตูอยู่อันดับที่ สิบสี่ อีกครั้ง สภาพทีมจะขาดเจมส์ทาคอฟสกี้เซนเตอร์พันโหดที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังโอเรลมองกอล่าและยัสเปอร์ลินสตอมที่บาดเจ็บทั้งคู่แต่ทีมก็จะได้โดมินิกคันเวิร์ดเลวินศูนย์หน้าตัวเก่งหายเจ็บกลับมาเป็นตัวสำรองในเกมที่แล้วกุนซือเดวิดมอยอาจจะมีการปรับทัพมาตำแหน่งหน้าเป้าเบโต้แย่งตัวจริงกับอเลฮันโดโบรฮาโดยมีอิลิมาน เอ็น ดี ไอ อับดุลไลลูโคเร่และเดไวท์แม็กนีนที่ทำประตูในเกมที่แล้วปั้นเกมสนับสนุนส่วนหลังบ้านแจ็คโอบรายอันพร้อมจับคู่กับเจราร์ดแดดเวลเซนเตอร์ดาวรุ่งเช่นเดิมทัศนะฟูแลมฟอร์มบูไปหน่อยช่วงหลังแพ้กันง่ายแม้ยังเล่นได้อย่างสวยงามอย่างไรก็ตามเกมนี้ได้เล่นในบ้านซึ่งเป็นจุดแข็งอยู่แล้วขณะที่เอเวอร์ตันเล่นแบบไม่กดดันพร้อมหมุนเวียนขุมกำลังโดยใช้ลูกหนักเข้าสู้ดูแล้วเจ้าโสคุณภาพดีกว่าน่ามีที่เด็ดเบียดคว้าสามแต้มฟันธงต่อฟูแลมเขียวท็อฟฟี่ สองหนึ่ง คู่ที่หกครับไปกันที่เกมกันโชซีไลอิตาลีในเวลา ห้าทุ่มเกมระหว่างลาซิโอกับยูเวนตุสโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอลาซิโอผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นยูเวนตุสครับที่เอาชนะไปได้สามครั้งส่วนลาซิโอเอาชนะไปได้สองครั้งฟอร์มห้านัดหลังสุดของลาซิโอชนะสามเสมอสองโดยชนะเอมโปลี หนึ่งศูนย์ เสมอปาม่า สองสอง ชนะเจนัว สองศูนย์ ชนะโบโดกลิม สามหนึ่ง และเสมอโรม่า หนึ่งหนึ่ง อินซีฟ้าขาวแห่งกรุงโรมบุกเฉือนเอมโปลี หนึ่งศูนย์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่อันดับที่หกของตารางมีลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยคะแนนที่มีเท่ากับยูเวนตุสด้วยสภาพทีมจะขาดปราดิกและมานูเอลลาซาลีที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บรวมถึงเอลซิสไฮไซที่ติดโทษแบนหลังโดนใบเหลืองแดงในเกมที่แล้วขณะที่นูโน่ตาวาเรสมีลุ้นขึ้นสนามกุนซือมาโกบาโรนี่จัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าวางตาตี้กาสเตยาโนสลงล่าตะข่ายด้วยมีกุสตาฟไอซักเซนบูไลเดียและมัสเตียซักขันยี่ปั้นเกมสนับสนุนฟอร์มห้านัดล่าสุดของยูเวนตุสชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโดยเสมอโบโลญญา หนึ่งหนึ่ง ชนะมอนซ่า สองศูนย์ แพ้ปาม่า ศูนย์หนึ่ง ชนะเลเช่ สองหนึ่ง และเสมอโรม่า หนึ่งหนึ่ง มาลายยึดอันดับที่สี่ซีเรียหลังบุกเสมอโบโลญญา หนึ่งหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังต้องลุ้นตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าต่อไปกับโปรแกรมสามเกมสุดท้ายของฤดูกาลสภาพทีมจะขาดเคนานยินดิสมิดฟิลด์ตัวรุกชาวตุรกีที่ติดโทษแบนขณะที่เกลซอนเบรแมร์ฮวนกาบาวเฟเดริโกกาติและดูซานวลาโฮวิดบาดเจ็บทั้งหมดส่วนอาคาริอุสมิลิกก็ยังไม่ฟิตทางด้านของเทิร์นโคกไมเนอร์ต้องเช็คความฟิตหากจะเลือกใช้งานมาลายจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง คู่น่าจะเป็นรองดาโกโรมัวนี่กับนิโคล่ากอนซาเลสลงมาตะข่ายด้วยกันโดยมีเวสเตอร์แมคเคนนี่สวมบทเพลย์เมเกอร์ทัศนะคู่นี้แต้มเท่ากันลุ้นตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกโดยตรงน่าจะเป็นเกมที่เดินหน้าแลกกันอย่างสนุกลาซิโอได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่ฟอร์มฝืดไปหน่อยขณะที่ยูเวนตุสเรียกความมั่นใจจากผลงานในช่วงหลังดูแล้วสูสีอย่างไรก็ตามคู่นี้เจอกันช่วงหลังมักบ้านใครบ้านมันลุ้นลาซิโอปลอดภัยกว่าฟันธงลาซิโอตีปี สองหนึ่ง ไปต่อกันที่คู่ที่ เจ็ด นะครับ เกมลาลิกาสเปนในเวลาตีสองเกมระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับเรอัลโซเซดัดโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แอตเลติโกมาดริดต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้ง สอง ทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับเป็นแอตเลติโกมาดริดครับที่เอาชนะไปได้ สาม ครั้งส่วนอีก สอง ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม ห้านัดหลังสุดของแอตเลติโกมาดริดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โดยเสมออาราเบส ศูนย์ศูนย์ ชนะราโยเบเกโน สามศูนย์ แพ้ลาสปามาส ศูนย์หนึ่ง ชนะเรอัลบายาโดลิด สี่สอง และชนะเซบีย่า สองหนึ่ง ตราหมีหมดสิทธิ์ลุ้นแชมป์ลาลิกาสเปนฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการแล้ว หลังได้แค่เสมอกับอาราเบสแบบไร้สกอร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำคะแนนห่างบาร์เซโลนา สิบสอง คะแนน และผลงาน head to head ก็เป็นรอง สภาพทีมช่วยใช้งานฮูเลตอาวาเลสกองหน้าตัวเก่งที่ติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองครบโควต้ารวมถึงโรดิโกริเกียวเม่กองกลางที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ดิเอโกซิเมโอเน่กุนซือชาวอาร์เจนตินเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สี่ สอง คุณอาจจะเป็นโอกาสของอเล็กซานเดอร์โซโลสจับคู่กับอองตวนกริสมันแดนกลางปาโบบาริออสคุมเกมร่วมกับโรดิโกเดปอโดยมีจูเลโนซิเมโอเน่กับคอนเนอร์กาลาเกอร์เป็นตัวริมเส้นฟอร์มห้านัดหลังสุดของเรอัลโซเซดัดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง โดยเสมอแอตเลติกบิลเบา ศูนย์ศูนย์ แพ้อาลาเบส ศูนย์หนึ่ง เสมอบียาร์เรอัล สองสอง แพ้มายอร์กา ศูนย์สอง และชนะลาสปามัส สามหนึ่ง เรอัลโซเซดัดอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ห่างไปที่ยุโรปแค่คะแนนเดียว ช่วงหลังฟอร์มฝืดลงมาไม่ชนะ สี่ เกมลีกติดต่อกัน โดยเสมอ สอง แพ้ สอง สภาพทีมจะขาดอีกอร์ซูเบลเดีย อาเซน ซาคายาน และออรี ออคาสันที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ขณะที่อัลบาโร โอดิโอโซล่าต้องเช็คความฟิตกุนซืออีมานอลอักโกซิลเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้องเครื่องเป็นมาตินซูบิเมนดี้โดยวางมิเกลโอยาซาบานปักหลักหน้าเป้าริมเส้นเป็นทาเกฟุสะคุโมกับเซคิโอโกเมสลากเลื้อยทัศนะแอตเลติโกมาดริดมีจุดแข็งที่เกมเย่าอยู่แล้วด้วยลูกหนักและความคมในพื้นที่สุดท้ายขณะที่เรอัลโซเซดัดขาดความสม่ำเสมอมาตลอดทั้งฤดูกาลแนวรับยังไม่น่าไว้ใจเสียประตูกันง่ายและต่อเนื่องดูแล้วตราหมีเอาอยู่นายยิงขาดสองเม็ดฟันธงต่อแอตเลติโกมาดริดดุดัน สองศูนย์ ปิดท้ายด้วยเกมคู่ที่ แปด นะครับศึกลีกเอิงฝรั่งเศสในเวลาตีสองเกมระหว่างโมนาโกกับโอลิมปิกลียงโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โมนาโกต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับเป็นโมนาโกครับได้ชนะมาได้สองครั้งส่วนโอลิมปิกลียงเอาชนะไปได้สามครั้งฟอร์มห้านัดหลังสุดของโมนาโกชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโดยชนะแซนเอเตียง สามหนึ่ง เสมอเลออาฟ หนึ่งหนึ่ง เสมอสตาร์บรูก ศูนย์ศูนย์ ชนะมาร์เซย์ สามศูนย์ และแพ้แบรด หนึ่ง สอง โมนาโกบุกชนะซานเอเตียง สามหนึ่ง เกมที่แล้วยึดอันดับที่ สาม ก็จริง แต่ต้องแย่งตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกในช่วงสองเกมสุดท้าย โดยแต้มห่างอันดับ หก แค่คะแนนเดียว ข่าวร้ายจากเกมที่แล้วก็คือมิก้าบิเรกศูนย์หน้าตัวเก่งบาดเจ็บสะโพกและต้องถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ สิบห้า นาทีแรกเกมนี้ชดลงเล่น เช่นเดียวกันกับทีโร่เคเลอร์เซนเตอร์เยอรมันที่เจ็บหัวเข่าและอเล็กซานเดอร์โกโรวินกองกลางที่เจ็บโคนขาหนีบแต่ทีมก็จะได้ลามีนกามาร่าห้องเครื่องตัวเก่งโพเตอร์แมนกลับมากุนซืออาดี้ฮัตเตอร์เตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สี่ สอง อีกครั้งแนวรุกเป็นบิสเอมโบโลจับคู่กับโฟลาลินโบโลกุลริมเส้นเป็นแม็กเนสอาคิอุเซกับทาคุมิเมนามิโนะเดินเครื่องฟอร์มห้านัดหลังสุดของลียงชนะ สอง แพ้ สาม โดยแพ้รอง หนึ่งสอง ชนะแลน สี่หนึ่ง แพ้แซนเอเตียง หนึ่งสอง แพ้แมนยูไนเต็ด สี่ห้า และชนะโอแซ สามหนึ่ง โอลิมปิกลียงพลิกล็อกพ่ายขาบ้านเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หนึ่งสอง อยู่อันดับที่ เจ็ด ห่างไปที่ยุโรปอยู่ สาม คะแนน สภาพทีมจะขาดเอเนสดูอามาที่เจ็บเอ็นหัวเข่าพักยาวจะจบฤดูกาลหลังได้รับบาดเจ็บในช่วงเดือนเมษายน แต่ได้ศูนย์หน้าตัวเก่งอเล็กซองลากาเซตผลตัวแบนกลับมาคาดว่าลากาเซตจะคือตัวจริง โดยมีตีอาโกอามาดาและรายานแชกี้รวมถึงจอร์เกสบิคาวตาเซ่ปั้นเกมสนับสนุนขณะที่มาลิกโฟฟาน่าก็พร้อมสอดแทรกทัศนะสองทีมชั้นนำของลีกแดนน้ำหอมโมนาโกช่วงหลังกลับมาฟอร์มดีแถมยังได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านขณะที่ลียงสะดุดแพ้ในเกมที่แล้วโอกาสลุ้นตั๋วยุโรปดูแล้วค่อนข้างลำบากนัดนี้อาจจะเข็นไม่ขึ้นลุ้นโมนาโกยิงขาดสองเม็ดฟันธงต่อโมนาโกเด็ดขาด สองศูนย์ และนี่คือทีเด็ด สามสเต็ปเทพค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบ พฤษภาคมนะครับใส่เลยบอร์นมัธวูฟแฮมตันแมนซิตี้เบรนท์ฟอร์ดฟูแล่มลาซิโอแอตเลติโกมาดริดและโมนาโกมั่นใจเข้าวินทุกแมตช์แน่นอนและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆด้วยในเกมฟาดแข่งระหว่างบอร์นมัธกับแอสตันวิลล่าเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท สามสาม อัพ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย หนึ่งร้อย บาท ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม แอท สามสาม อัพ กันได้เลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม อัพ เข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วยสามสาม อัพนะครับหรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผมสามสเต็ปเทพกันได้เลยครับและพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ